ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายศักดิ์ดา วิเชียรศิลป์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขตสี่พรรคเพื่อไทยครับ วันนี้ผมมีเรื่องหารือท่านประธานสองเรื่องครับ เรื่องแรกได้รับแจ้งจากนายสมจิตพวงชีวงศ์นายกอบตตำบลช่องด่านอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี ว่าทางหลวงทลสามศูนย์แปดหก เส้น อำเภอบ่อพลอยไปยังอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรี กลางคืนไม่มีไฟส่องสว่างนะครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งอยากให้กรมทางหลวงช่วยติดไฟส่องสว่างให้ด้วย เรื่องที่สองครับท่านประธานครับ ในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีพื้นที่ราชพัสดุนะครับประมาณสองล้านห้าแสนไร่ครับ ซึ่งประกาศตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด การประกาศพื้นที่แห่งนี้ ก็เพื่อที่จะ สงวนพื้นที่และนำไม้ไผ่ ไปยังโรงงานกระดาษนะครับซึ่งเป็นโรงงานกระดาษของประเทศไทยแห่งที่สองสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกครับท่านประธานครับ วันนี้นะครับโรงงานกระดาษปิดกิจการไปแล้วประมาณหกสิบปีครับ แต่พื้นที่ดังกล่าวก็ยังเป็นที่ราชพัสดุอยู่ การเป็นพื้นที่ราชพัสดุ สองล้านกว่าไร่นะครับทำให้จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากพื้นที่ราชพัสดุแห่งนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยมีส่วนราชการขอใช้อยู่นะครับเช่นกองทัพบก นะครับส่วนราชการอื่นๆส่วนที่สองเนี่ยครับท่านประธานครับเป็นพื้นที่ป่าภูเขาต้นน้ำลำธารตรงนี้ก็ดีครับสงวนเอาไว้แต่ส่วนที่สามเนี่ยครับเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดคือเป็นส่วนที่ประชาชนใช้ประโยชน์และครอบครอง ทำกินนะครับอยู่อาศัยแต่วันนี้ความมั่นคงไม่เกิดนะครับ มีบางช่วงนะครับในอดีตสักสามสี่สิบปีเนี่ย กรมที่ดินได้ไปออกนสสามหรือโฉนดให้บางส่วนแต่อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ราษฎรก็ยังอยู่อย่างไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆไม่มีความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจผมเนี่ยอยากจะเรียกร้องให้กรมธนารักษ์นะครับกับกรมที่ดินเนี่ยคุยกันเสียให้รู้เรื่องครับว่าจะเอาอย่างไรในส่วนที่สามเนี่ยจะเอากลับไปเป็นที่ราชพัสดุหรือจะให้ประชาชนครอบครองทำประโยชน์อยู่ถ้าจะให้ประชาชน อยู่อาศัยหรือทำประโยชน์นะครับกรมธนารักษ์ต้องมอบที่ดินผืนนี้บางส่วนนะครับให้กับกรมที่ดินไปดำเนินการครับขอบคุณครับท่านประธานครับ